กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยวันแม่ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนวัดปรีดารามณีสิริวัล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ผู้สอนคุณครูอภิญญากรขุนวิเศษ คุณครูเป็ดค่ะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ก็พบกับครูเป็ดอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยวันแม่ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าวันแม่ตรงกับวันที่เท่าไหร่ เก่งมากเลยค่ะ ตรงกับวันที่ 12 สิงหาของทุกปี เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าทำไมวันแม่ต้องตรงกับวันที่ 12 สิงหาของทุกปี เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ วันที่ 12 สิงหาของทุกปี เป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นวันเกิดของท่าน จึงกำหนดให้วันที่ 12 สิงหา เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูเป็ดจะพาเด็กๆไปดูสัญลักษณ์ดอกไม้ของวันแม่นะคะ และความสำคัญทำไมต้องใช้ดอกไม้ชนิดนี้ อยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้เชิญชมเลยค่ะ ความสำคัญของวันแม่ เป็นวันที่เราระลึกถึงพระคุณของแม่ผู้ให้กำเนิด แม่ผู้เลี้ยงดู รวมถึงแม่ของแผ่นดิน เป็นบุคคลที่ให้ชีวิต ผู้คอยคุ้มครอง ผู้ให้ความอบอุ่น ผู้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้แก่ลูกๆทุกคน สัญลักษณ์ของวันแม่ คือดอกมะลินะคะ ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติ เนื่องจากดอกมะลิถือว่าเป็นดอกไม้มงคลของไทย คนไทยนิยมนำดอกมะลิไปบูชาในวันพระ เพราะมีสีขาวบริสุทธิ์และมีกลิ่นหอม นอกจากนี้ยังเปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูกนะคะ และมีอย่างยาวนาน การปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่นะคะ เด็กๆต้องเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ตั้งใจเรียน ช่วยเก็บของเล่นเมื่อเด็กๆทำเล่นเสร็จแล้ว หรือช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นล้างจาน ถูบ้าน หรือกรอกน้ำ และรดน้ำต้นไม้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเป็ดจะพาเด็กๆไปดูกิจกรรมที่จัดในวันแม่ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมรับฟังเลยค่ะ
ใช่เพียงอิ่ม
กิจกรรมในวันแม่แห่งชาตินะคะ มีการร่วมงานจัดกิจกรรมต่างๆ มีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับวันแม่นะคะ และมีการประดับไฟตามบ้านเรือน ประดับธงชาติ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะคะ กิจกรรมช่วงเช้าเราก็จะมีการทำบุญตักบาตรเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ และหลังจากนั้นเราก็มีกิจกรรมนำพวงมาลัยมาไหว้คุณแม่นะคะ ช่วงเวลากลางคืนนะคะ เราก็มีกิจกรรมร่วมกันจุดเทียนถวายพระพรชัยนะคะ ในสถานที่ราชการในคืนวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนะคะ ภาพบรรยากาศกิจกรรมวันแม่แห่งชาติของโรงเรียนวัดปรีดารามนะคะ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศที่เด็กๆได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติในวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ เด็กๆจะได้ประดิษฐ์ดอกมะลิและก็การ์ดวันแม่ไปบอกรักคุณแม่ที่บ้านนะคะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตา
เด็กๆได้เรียนรู้หน่วยวันสำคัญก็คือวันแม่ไปแล้วนะคะ ในวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ประวัติความสำคัญ ดอกไม้สัญลักษณ์ วันแม่ก็คือดอกมะลิ และก็กิจกรรมที่เราทำร่วมกัน และก็การปฏิบัติตนที่ดีของลูกที่มีต่อแม่ ในปีนี้เราไม่มีกิจกรรม แต่เราก็สามารถบอกรักคุณแม่ได้ทุกวันนะคะเด็กๆ ครูเป็ดก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำ1ชิ้น ก็คือการประดิษฐ์ดอกมะลิ เดี๋ยวเรามาประดิษฐ์ดอกมะลิพร้อมกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้หมดเวลาของคุณครูเป็ดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ให้เจ้าเป็น เด็กดี ให้เจ้า
จัดทำโดยนางสาวอภิญญากรขุนวิเศษ คุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนวัดปรีดารามณีสิริวัล
ใช่